สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ เหรียญเจ้าสัวสี่วัดกลางบางแก้ว ปี สองห้าห้าเก้า เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ พระผงหลวงปู่สุขวัดปราสาทปี สองห้าศูนย์หก เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหล่อพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมปี สองห้าสามเจ็ด เนื้อนวะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อแย้มวัดตะเคียนปี สองห้าสามแปด เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักร้อยครับ รายการต่อไปครับ ล็อกเก็ตครูบาน้อย วัดบ้านปง ครบแปดรอบปี สองห้าสามหก มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักร้อยครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง เนื้อตะกั่ว มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักร้อยครับ รายการต่อไปครับ สมเด็จจิตรลดาพระกำลังแผ่นดิน ปี สองห้าสามเก้า เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักร้อยครับ รายการต่อไปครับ หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล หลังสอกอปี สองห้าสี่สี่ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญสแตมป์รอห้าวัดพัฒนาราม ปี สองห้าสามหก เนื้อเงินลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ เหรียญรัชกาลที่ห้า วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่องสามมิติของเราด้วยอยากให้ถึง สองแสน ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ